จักโมงแล้วอ้าวสิบสี่นาทีโอ้ไวขึ้นบางนี้ เจ็ดโมงสิบสี่นาที อ้าวนั่งบาดนี่ตั้งใจนั่ง นั่งดีๆนั่งดีๆแล้วก็ ตั้งใจดีๆ กับวาจานี่บ่ได้ดีแล้วทางกาย ทางวาจาคันเฮานั่งปิดปากไว้ปิดสนิทไว้นั่งดีๆแล้วก็บ่ได้ใช้วาจาก็เลยบ่ได้ว่าวาจาดีๆมีแต่ตั้ง กายดีแล้วก็ตั้งใจดีวาจามันดีเองเนี่ยขนาดบ่เว้าเนี่ยมันก็ดีจังซี่ล่ะ พูดไปสองไฟเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเนี่ยเป็นจังซี่ล่ะวาจาเพิ่นว่าวาจาดีวาจาดีวาจาสุภาษิตวาจา สัมมาวาจาตัว วาจานี่สำคัญจนได้เอามาเว้า มีบ่กี่อย่างดอกจนเพิ่นได้เอามาเว้าเป็นเป็นมรรคองค์แปดไว้อยู่ในมรรคแปดเพิ่นเอามาเว้าเป็นสัมมาวาจาไว้ มาย่องอยู่ในมงคลชีวิตอีกมาว่าสุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังเว้าอีกอ่าเรื่องของการเว้าเรื่องของคำเว้าเรื่องของ วาจาอีกวาจาอยู่ในศีลอีก มุสาวาทาเวรมณีอีกพูดหลายหม่องหลายบอนอยู่ในวาจาแสดงว่าเพิ่นให้ความสำคัญกับวาจา บ่ยิ่งย่อนไปกว่าอย่างอื่นคือกันเอาวาจานี่มันสร้างผลกระทบได้หลายวาจาซุมื้อนี่วาจา สุภาษิต ก็มีอยู่แต่ว่ามัน การสื่อสารการนำข่าวสารออกไปมันบ่ออกไปแนวใดดีๆบ่อยากเอาออกไปดอกข่าวชั่วออกให้ฟรีข่าวดีต้องเสียเงินไปจ้างเขา อ่าอันนี้เป็นพวกนักข่าวพวกผู้สื่อข่าวผู้ใดเว้าบ่ดีผู้ใดเว้าเสียหายอยู่หันอยู่นี่เอาไปออกให้ บางนี่ล่าสุดนี่ก็มีอีหยัง ผู้กองเบนผู้กองเบนบอกมันเนาะออกเว้าอีหยังก็แม่งมึงไอ้เหี้ยมึงโคตรมึงอย่างไรเว้าอยู่ พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แม่งมึงจังซั่นจังซี่เฮานั่งฟังไปก็คือจังมันด่าแม่ผู้ฟังนี่ล่ะด่ามันก็โอ้หมอนี่มันคือเว้าจังซี่น้อว่ะอันนี้ใช้คำ อ่าใช้หลักธรรมมาเว้าแต่ว่าหังเว้าได้คำหยาบ ได้คำหยาบคำบ่แม่นสิว่าสิสร้างแรงบันดาลใจให้คนตื่นตัวแล้วนั่นนั่นนี่ได้เจตนาดีก็อย่าแต่ว่าสื่อสารสารที่ใส่ออกไปสิ่งที่ใส่ออกไปก็คือคำหยาบคำบ่แม่นสุภาษิตบ่แม่นสุภาษิตาบ่แม่นสุภาบ่เป็นมงคลบ่เป็นนั่นธรรม เว้าธรรมะอยู่แต่บ่เป็นธรรมจังซี่ล่ะเอาคำหยาบมาเว้าเอาคำอีหยังมาเว้าชั่วช้าลามกมาเว้าจังซี่ก็มี อันนี้ครับเป็นตัวอย่างขึ้นมาเขาเจ้าก็ทัวร์ลงจัดทัวร์ไปลงให้โมยไปถล่มเพจมันตัวอันนี้ครับเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ฮู้ให้เห็นให้มาเบิ่งการเว้าบ่ดีมันมันบ่เป็นวาจาชอบตัว เพิ่นบ่ให้อิหยังบ่ให้โกหกบ่ บ่ให้พูดเท็จบ่ให้พูดคำหยาบบ่ให้พูดส่อเสียดแล้วก็บ่ให้พูดเพ้อเจ้อไร้สาระแว่ว ท่วมทุ่งพกบุ้งหลงเลงไปเขาก็ว่าพี่บ้าบ้าเว้าว่าจะจาไป มีหลายอย่างหลายแนวอ่ะอันนี้คันเฮ็ดตรงข้ามกับสี่อย่างนี่ ก็เป็นวาจาสุภาษิตเท่านั้นตัวอ่าเว้าแต่คำจริงเว้าแต่คำตรงบ่เว้าคำเท็จตัวสุภาษิตาจายาวาจาก็เกิดขึ้นต้นตัวคันเฮารักษาศีลก็ได้รักษาศีลปฏิบัติธรรมอ่าสำรวมวาจาเฮาสำรวมคำเว้าสำรวมคำจาเฮาอ่าคันแม่นเว้าออกไปว่า สิเว้ากับมีสติพึงระวังมีสติเว้าอีหยังออกไป เว้าออกไปเดี๋ยวคำ อ่า บ่แม่นคำส่อเสียดบ่แม่นคำส่อเสียดบ่แม่นคำ นินทาตัวอันนินทาเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นบุญเด้เป็นบาปเพิ่นสอนไว้อยู่ในหั่นบ่บ่แม่นสัมมาวาจาบ่แม่นวาจาสุจริตมันวาจาทุจริตนะคำนินทาคำส่อเสียด คำเพ้อเจ้อตัวคำหยาบคำนินทาคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อคำเท็จสี่อย่างท่องไว้เอาไปเขียนใส่อันฝาบ้านไว้ก็ได้คันมันลืมอ่าแต่ถ้าเว้านี่มันระวังยากหลุดปากออกไปมันออกไปโลดคำเว้าคำจามันหลุดพัวพัวออกไปโลดเว้าบ่ได้คิด บ่ได้อ่านบ่ได้ว่ามันสิไปกระทบผู้นั้นผู้นี้บ่มันสิไปถือผู้ใดเนี่ยอันวาจาพวกนี้เป็นพิษหลายหลวงตาเพิ่นก็เทศอยู่คำเว้านี่มันกรีด เชือดเฉือนหัวใจคนหลายมันว่าให้ผู้นั้นผู้นี้เสียหายได้หลาย อันนี้แต่โตเฮาได้เนี่ยคันเป็นสังคมใกล้ๆอยู่นี่ล่ะ สองสาม คนก็ว่าเว้าพื้นกันหันหลังให้กันก็เว้าพื้นกันจังซี่ สามสี่ คนก็เว้าพื้นกันห้าคนหกคนก็ไป เป็นวงเป็นวงขึ้นไปก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆทั้งๆที่จักเรื่องจริงบ่เรื่องจริงเรื่องเท็จเอามาเว้าเป็นเรื่องจริงก็อันนั้นเพิ่นยังห้ามไว้เรื่องมุสามุสาวาท แต่ว่าซุมื้อนี่มันบ่แม่นวงซ้ำเฮาแล้วมันบ่แม่นวง สามสี่ คนล่ะบ่แม่นวงกินข้าวนำกันมันเป็นวงของวงใหญ่วงกว้างวงสื่อสารออกไปเขาเอิ้นว่าสื่อสารมวลชนก็คือ ทีวีโทรทัศน์พัดลมโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ไปซั่นล่ะ ซุมื้อนี้บัดแฮงก็ มีเพจต่างๆขึ้นมามาสื่อสารโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมาอยู่ใน Facebook อยู่ใน ไลน์ นั่นปล่อยจนว่าเขาได้ออกกฎหมายขึ้นมาห้ามข่าวปลอม ห้ามข่าวปลอมห้ามข่าว fake news อิหยังเพิ่นเพิ่นว่า fake news ก็คือข่าวปลอมบ่ให้มันเกิดขึ้นคำลวงคำด่าคำอิหยังก็จนได้มาออกเป็น กฎหมาย ข้ออ่าอิหยังล่ะป้องกันไว้บ่ให้ด่ากันด่าผู้นั้นผู้นี้ด่าซึ่งหน้าด่าคำหยาบจังซั่นจังซี่จนได้ออกไว้เพราะว่าคนมันหยาบขึ้นมันบ่สำรวมวาจาปากบ่ขอบคันบ้านเฮาแม่นเอิ้นว่าปากบ่ขอบปากบ่สำรวมบ่มีกรอบขอบก็คือกรอบ ปากบ่กรอบปากบ่ขอบไว้ปากบ่ขอบปาก เดไปทั่วตำไปทั่วเอ่อพ่นพิษไปทั่วอันนี้ก็อวยไปทางไหนก็เป็นวาจาทุจริตออกไปพ่นไปทั่วนี่ก็เกิดความเดือดร้อนออกไปอัน ข่าวต่างๆหรือว่าข่าวตัวข่าวปลอมข่าวลวงนี่ตัวออกไปก็เว้าออกไปหาลางคนโง่หลายเพิ่นเชื่อสันตบัดเนี่ยอันข่าวปลอมเนี่ยทฤษฎีคอมมิวนิสต์เพิ่นว่าตัวดูๆตัวความเก่าๆนี่สักมื้อนึงมันสิเป็นความจริงเพิ่นว่าซั่นตัวเรื่อยๆคนสิเชื่อเอาเองตัวข่าวตัวตัวไปเรื่อยๆเว้าความตัวเว้าความลวง ผู้ตัวนี่ก็เป็นนิสัยแล้วล่ะเดี๋ยวนี้เบิ่งตั้งแต่หนังสือพิมพ์เบิ่งตั้งแต่ พรรคการเมืองนี่นักการเมืองนี่ตัวจนตัวจนเป็นนิสัยตัวก็จังได๋ก็ได้แต่เฮาได้เป็นคะแนนเสียงว่าแต่เฮาได้ดีว่าแต่เฮาได้ ผลประโยชน์ตัวมันประโยชน์ตัวมันโง่ตัวเฮาก็โง่เชื่อเขาก็บ่อึดเลยอันโง่เชื่อเขาเนี่ยอันนี้แหละก็คือ มันโง่หมู่ว่านนี่ก็เว้าเรื่องกาลามสูตรหลักของการคนสิเชื่อบ่ บ่แม่นเชื่อว่าเขาเว้าผู้เว้าเป็นผู้น่าเชื่อถือผู้เว้าเป็นอาจารย์ของเจ้าของผู้เว้าเป็น นั่นเป็นนี่ผู้ เห็นคือคือมันถือกับอันกิเลสเจ้าของก็เลยเชื่อเขาเขาเว้าคือสิดีเพราะว่าจะเจ้าของก็คิดว่าจังซั่นกิเลสเจ้าของก็เป็นจังซั่นอันนั้นเป็นวาจา เป็นอีหยังล่ะเป็นคำคำเท็จคำลวงออกมา มันก็หาพรรคหาพวกออกไปจะว่าได้ห้ามไว้เฮ็ดจังไดมันสิเป็นวาจาเป็นมงคล มงคลมันสิเกิดมาจากหยังมันก็เกิดมาจากใจนี่ล่ะคันใจบ่เป็นมงคลคันใจอัน บ่เป็นหยัง เป็นธรรมแท้ๆมันก็พ่นออกมาทางปากนี่ล่ะกายเป็นนายใจเป็นนายกายเป็นบ่าวหั่นตัวเว้าออกมาก็เว้าออกมาจากใจมันมีแนวเคลือบแฝงก็พ่นออกมาตัวมันเคลือบแฝงไปทางใดมันก็พ่นออกมาทางนั้นจิตใจนี่จะว่าให้คุมจิตคุมใจเบิ่งใจสำรวมใจนอกจากสิสำรวมวาจาได้แล้วตอนนี้เฮาฝึกในการสำรวมสำรวมวาจาก็คือปิดปากไว้บ่เว้าซะดีกว่าแต่ตัวพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเนี่ยอันสุภาษิตไทย เนาะสุภาษิตเฮานี่ก็ บ่อีหยังล่ะนั่งงับปากไว้ซื่อๆนี่ล่ะมันบ่เว้ามันก็บ่มีเสียงออกไปดอกอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ สิ่งที่มันนั่นยากขึ้นไปคือการสำรวมใจการควบคุมจิตใจมันสิไปอีหยังเพราะมันปรุงแต่งไปหยังมันก็อยากเว้าคันปากยุบยุบยุบขึ้นอยากเว้าจังซั่นอยากเว้าจังซี่เด้มันอันนี้เกิดอาการคันปากปากกินบอนเพิ่นว่าปากกินบอน บอนมันคันนี่ถือบอนแล้วมันก็คันมันก็เลยปากกินบอนปากคันปาก คำว่าสำรวมมันก็เลย หายไปหลุดไปเพราะว่าใจมันแพ้แพ้กิเลสแพ้ความปรุงแต่ง ใจที่เป็นธรรมแพ้ใจที่เป็นกิเลสนี่ตัวก็ปรุงแต่งออกไปแล้วนั่นนั่นนี่ก็เบ้าออกไปตอนนั้นตัวอันนี้ก็เบิ่งเอาสำรวมเอาเฮ็ดเอาใหญ่แล้วเฮาก็ใหญ่แล้วเฮาก็เคยเห็นมาแล้วสิ่งใดที่มันถูกมันก็ ดีสิ่งใดมันบ่ถูกมันก็บ่ดีบ่ดีมันจะเป็นจังไดมันก็เป็นทุกข์ใส่ใจเจ้าของนี่ล่ะสิ่งที่มันผลที่มันเกิดขึ้นผลที่เจ้าของได้รับก็คือจิตใจจิตใจโดยตรงก็คือจิตใจที่มันเป็นทุกข์อยู่ใส่บ่ปากบ่เว้าบ่จาบ่นั่นบ่นี่นิ่งสร้างความสงบให้จิตใจก็จังสิเป็นสุขกว่าจังซี่คันเฮาคิดแบบนั้นเฮาก็สิหันมาสำรวมจิตสำรวมใจเฮาเรื่อยๆฝึกจิตฝึกใจอยู่นี่ล่ะ ฝึกให้มันมีสติอยู่นำคำเว้าคำจาคำสิเว้าแล้วทบทวนซะก่อนนับหนึ่งถึงสิบซะก่อนยังเว้าออกไปจังซี่ก็เป็นอีกการสำรวมเป็นวิธีการของแต่ละผู้แต่ละคนผู้ใดสิสำรวมแบบใดผู้ใดสิดึงใจแบบใดเอิ้นว่าความข่มใจความอดทนอดกลั้นหมู่นั้นบ่อึดว่าธรรมะสิเอาออกมาสอนใจเจ้าของสิเอาแบบใดเนี่ย วาจาสุภาษิตหรือว่าอีหยัง ปิยวาจาบ่เว้าจังใดคนจังฮักเว้าจังใดคนจังซังก็ได้ตัวอีหยังสังคหวัตถุสี่การให้ทานทานแล้วก็ ทาน อิหยังล่ะปิยวาจาบ่อันสุดท้ายเพิ่นสมนานัตตาบ่การเว้าจาดีการประพฤติปฏิบัติดีการประพฤติตนดีตั้งตนไว้ดีแต่ตัว สังคหวัตถุสี่ ทานปิยวาจา อิหยังล่ะ ลืมตัวละสมนานัตตาการตั้งตนไว้ดีการประพฤติปฏิบัติตนดีสมภูมิสมฐานะเจ้าของเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นผู้เล็กผู้น้อยหูจักฐานะหูจักตัวตนเจ้าของหูจักความเป็นโตของเจ้าของนั่นตัวอันนี้ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในกรอบของศีลของธรรมก็อนุโมทนาสาธุให้เจ้าของก็โอ้มื้อนี้กูปฏิบัติธรรมได้ดีเว้ยกูหูจักอยู่ในศีลในธรรมกูอยู่ในกรอบของธรรมย่องเจ้าของก็ได้ดอกหาลังเทื่อก็ได้บ่จำเป็นต้องให้ก็ได้มันเฮ็ดดีเว้ยมื้อนี้ สำรวมได้ดีจิตใจก็ได้ดีบ่ได้ปากได้เว้าเว้าไปในทางที่ชอบเป็นวาจาชอบเป็นสุภาษิตเป็นวาจาสุภาษิตเป็นสัมมาวาจาเป็นมรรคมีองค์แปดเป็นในทาง ใกล้เข้าสู่ทาง เข้าสู่พระนิพพานแต่ตัวอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของวาจาเป็นเรื่องของผลผลของการสำรวมจิตสำรวมใจมันก็ส่งผลออกมาทางกายจังซี่ล่ะ เฮาพากันเฮ็ดพากันทำพากันสร้างเอาเบิ่งเอาแต่ละมื้อแต่ละเว้นการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญก็จงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด เอารับพรบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
วินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธัมมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโตปรโตติโรวันนาโตปฏิภาณโดสุขัสสะทาจะเมธาวีสุขังโสอธิคจติ อายุนตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด เตคายุยาสวาโหติยะถายะโทปปาจติเตภวตุสาปมังคลังนาคันตุสาปเทวตา สาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาภาสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต
เปิดพัดลมก่อนนะ
เอาเอาเปิดรถ